ในต่างประเทศที่มีการทำประปาดื่มได้เขาต้องควบคุมแรงดันน้ำครับ ควบคุมแรงดันน้ำนี่วัดกันยังไงครับวัดที่หน่วยเป็นบาร์หมายความว่าเอาน้ำตั้งขึ้นแล้วแรงดันมันพุ่งสูงขนาดไหน1บาร์ก็เท่ากับ10เมตรถ้าน้ำพุ่งขึ้นได้10เมตรก็1บาร์ที่ยิ่งพุ่งสูงขึ้นมันก็ยิ่งดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ยมันทำให้สิ่งเจือปนไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็ทำความสะอาดท่อตลอดเวลาแบคทีเรียก็ไม่สามารถที่จะเข้าซึมมารอยรั่วมาตรฐานระดับโลกอยู่ที่ไหนครับ10เมตร ประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ2เมตร ที่สหรัฐอเมริกาประเทศที่ผมเคยอยู่ผมก็เปิดน้ำก๊อกกินนะครับเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ที่14เมตรเขาเตือนประชาชนทันทีแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเนาะแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเขาก็จะบอกทีว่าถ้ามันอยู่ที่14เมตรเมื่อไหร่ประชาชนต้องเริ่มต้มกินแล้วก็ไม่ปลอดภัยที่จะดื่มนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ที่ 3.5 เมตรหมายความว่าต้องล้างท่อครับหมายความว่าต้องเปลี่ยนท่อทั้งหมดแล้วก็ต้องตรวจแบคทีเรียด้วยประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่2ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ใครที่บอกว่าน้ำประปาดื่มได้ถ้าอยู่ในเว็บไซต์ของประปาหรือภูมิภาคแต่เมื่อมาถึงบ้านของเรามาถึงได้เป็นน้ำโอวัลตินเป็นน้ำกาแฟเป็นน้ำชาอย่างที่เป็นอยู่ในแต่ละพื้นที่น้ำที่ไหลออกมาอ่อยๆก็เป็นแบบนี้ ตลกร้ายขึ้นไปอีกครับพอผม เข้ามาเป็นสสเข้ามาเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ถามเขาครับว่าทำไมประเทศไทยมันถึงควบคุมเรื่องที่มันพื้นฐานขนาดนี้ไม่ได้เรื่องที่มันเบสิกมากๆควบคุมแรงดันน้ำแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ เขาก็ตอบว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันคือการแก้ไขปัญหาแบบไทยๆที่ บอกว่า KPI ที่รัฐบาลตั้งมาคือห้ามรั่ว ห้ามรั่ว 30% หมายความว่าถ้าปล่อยน้ำมา 100% น้ำต้องถึงบ้านประชาชน 70% ไอ้ 30% เนี่ยรั่วมากกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยแก้ปัญหาแบบไทยๆครับแก้ปัญหาแบบศรีธนญชัยก็เลยควบคุมแรงดันน้ำให้มันต่ำๆไง มันจะได้ไม่รั่ว อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์ผมในฐานะที่เป็นสสแต่คุณลองคิดดูดีๆนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี่คือวิธีแก้ปัญหาแบบรัฐไทย ไม่ว่าจะเรื่องพื้นฐานแค่ไหนก็คือใช้วิธีแบบศรีธนญชัย KPI ไม่ให้มันรั่วแทนที่จะทำไงครับแทนที่จะทำไงแทนที่จะเปลี่ยนท่อถูกไหมครับแทนที่จะเปลี่ยนวัสดุให้มันไม่รั่วใช่ไหมครับแทนที่มันจะซ่อมให้สามารถแรงดันน้ำได้มันปกติเพื่อที่จะให้น้ำสะอาดจากต้นทางไปถึงปลายทางแล้วก็ไม่ได้เป็นการผลักภาระไปให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะต้องซื้อน้ำดื่ม อันนี้คือประสบการณ์และก็สิ่งที่อยู่ในใจของผมในฐานะที่เป็นสสมาตลอด4ปีอยู่ในการเมืองมา20ปีฟังมาตลอดอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นขั้นพื้นฐานที่สุดเป็นสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคที่สุดแต่การแก้ไขปัญหาของประเทศไทยเป็นอย่างนี้ผมมองปัญหาและมองทะลุไปถึงขนาดนี้เจาะลึกลงไปให้เห็นถึงขนาดนี้ นี่ยังไม่รวม ช่วงที่เราพูดคุยกันอยู่นี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ฟังดูอยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกทุกคนก็จะพูดเหมือนกัน หน้าแล้งขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรทุกภาคพูดเหมือนกันหมดนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเราใช้งบประมาณในการดูแลเรื่องแล้งซ้ำซากกับท่วมซ้ำซากเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยแสนกว่าล้านต่อปีนะครับ ประยุทธ์ใช้ไปแล้วเกือบล้านล้านนะครับ แล้วพืชผลทางการเกษตรก็มีอยู่2แบบมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่พิษณุโลกของเขตของสสอ๋องรหัสไปรษณีย์2รหัสไปรษณีย์ครับอยู่ที่พิษณุโลกพอไปอยู่ที่ข้างบนตรงนี้ปรากฏว่าชาวนาร้องไห้ คือข้าวตายคานา พอข้ามอีกรหัสไปรษณีย์หนึ่งลงมาข้างล่างชาวนาร้องไห้เหมือนกันครับ ข้าวตายคาน้ำ อยู่ในจังหวัดเดียวกัน ครึ่งหนึ่ง แล้งซ้ำซากลงมาข้างล่างอีกครึ่งหนึ่งท่วมซ้ำซากแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็น 10-20 ปี อันนี้นี่คือยังรู้สึกว่าแทนที่จะเอางบประมาณตรงนี้กับงบประมาณที่จะต้องมาชดเชยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของราคาที่ต้องประกันด้วยทั้งที่จะต้องประกันเรื่องอุทกภัยด้วยมารวมกันเนี่ยปีหนึ่ง 2-3 แสนล้าน5 ปีก็เท่ากับล้าน 1.5 ล้านล้านแล้วมันไม่ได้คิดกันเป็นระบบไหมครับมันไม่ได้คิดกันเป็นระบบว่าก่อนท่วมต้องทำยังไงระหว่างท่วมต้องทำยังไงหลังท่วมจะต้องทำยังไงพยากรณ์อากาศระบบแจ้งเตือนการอพยพคนการป้องกันไม่ให้มีการไฟดูดการป้องกันสัตว์เลื้อยคลานจนกระทั่งหลังท่วมต้องเยียวยาเขายังไงประเทศไทยไม่เคยมีพรรคการเมืองไม่เคยมีนักการเมืองที่คิดเป็นระบบแบบนี้ นี่คือการมองปัญหาแบบก้าวไกลจากน้ำที่เป็นน้ำที่เอาไว้ใช้ยังชีพจนกระทั่งเป็นน้ำที่เอาไว้เลี้ยงชีพ แค่นี้ยังไม่พอครับน้ำขวดหนึ่งเนี่ยมันคือน้ำที่สร้างอาชีพต่อ มันไม่ได้แค่กดดันมันไม่ได้แค่กดทับสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชนในประเทศในการที่จะมีน้ำสะอาดดื่มมันคือการทำลายศักยภาพอนาคตของประเทศไทยด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ